ว้าว วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันครับเพื่อนๆ ตัวนี้คืออะไรรู้ไหมครับ มันคือเจ้ากิ้งก่านั่นเอง มีสีฟ้าและสีเขียว เปิดออกมาครับได้สีอะไร ว้าว เราได้สีเขียวครับเพื่อนๆ เปิดสวิตช์ตัวนี้ ว้
Iguana.
ก็ไม่มีสัญญาณ
าว โอ้เสียงร้องยังกับ dinosaur เป็นระบบชนถอยนั่นเอง ตัวนี้ก็คือเจ้าเสือ
Okay.
Tiger.
เสือแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ยีราฟ
Giraffe.
Shark ปลาฉลามมีลูก นี่คือรถชนถอยครับ ดูทรงคล้ายๆรถแม็กควีนเลยนะครับ มีลูกกระตาด้วย ตัวนี้ก็เจ้าเต่านะครับ
Turtle.
Lion สิงโต
Lion.
คิงคอง
King Kong.
buffalo
Buffalo.
ไทรเซราทอป
Triceratops.
โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye